สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอที่จะพูดกันถึงเรื่องของจิ๋วจิ๋วนะคะเทปวิดีโอนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าสาลี่กำลังจะเดินทางทีนี้สาลี่ก็อยากจะแพ็คกระเป๋าเครื่องสำอางให้มันเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ก็เลยไปค้นหาเครื่องสำอางไซส์จิ๋วๆที่มีอยู่ในคอลเลกชันนะคะซึ่งก็มีอยู่เยอะพอสมควรเลยสาลี่จะเก็บเอาไว้ในโหลอันนี้นะคะก็ค่อนข้างจะเต็มแหละทีนี้สาลี่ก็คิดว่ามีอันนี้ตั้งเยอะทำไมไม่เอามาคุยกันนะคะเป็นพวกไซส์ sample แล้วก็ตอนช่วงท้ายปีเนี่ยมันจะมีเซต holiday ที่เป็นไซส์ sample ออกมาเยอะสาลี่คิดว่าวิดีโอแบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์ใครที่กำลังเล็งๆว่าจะซื้อเซต holiday อาจจะได้ข้อมูลอะไรดีๆจากวิดีโอนี้กันไปบ้างนะคะซึ่งสาลี่อัดไปเรียบร้อยแล้วพูดไปเยอะมากเลยประมาณ50กว่านาทีแต่ว่าตัดเหลือ30นาทีมันก็ยังยาวไปนะคะฉะนั้นสาลี่จะแบ่งเป็น2ตอนด้วยกันซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์จาก Benefit Kat Von D The Balm Laura Mercier แล้วก็ Urban Decay นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าไซส์จิ๋วๆจากแบรนด์ที่สาลี่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้มีอะไรกันบ้างค่ะ มาดูแบรนด์แรกกันค่ะเป็นแบรนด์ที่สาลี่มีของจิ๋วๆของเขาเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือแบรนด์ Benefit นั่นเอง Benefit เนี่ยจะทำเซต Holiday ออกมาช่วง Holiday ค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็จะมีตัวพวกนี้ไซส์ sample แบบนี้มาอยู่ในเซต Holiday ค่อนข้างจะเยอะนะคะสาลี่จะเริ่มจากมาสคาร่า2ตัวนี้ก่อนนะคะตัวแรกที่ออกมาเลยนั่นก็คือเป็นตัวนี้ They're Real ซึ่งสาลี่เคยได้ซื้อไซส์จริงมาแล้วนะคะแล้วก็มีไซส์ทดลองอยู่ 2-3 อันแจกไปบ้างให้ไปบ้างนะคะทีนี้ They're Real เนี่ยเป็นที่โด่งดังกันมากเลยว่าเป็นมาสคาร่าที่แบบ คือเป็นตัวที่ขายดีนะเขาเคลมเอาไว้ว่าเป็นตัวที่ขายดีสาลี่ก็ชอบลุคที่ They're Real ให้นะคะเพียงแต่ว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยมัน อยู่ไม่ค่อยทนสำหรับอากาศร้อนบ้านเราและที่สำคัญสาลี่มีขนตาค่อนข้างยาวเนี่ยมันทำให้ขนตาของสาลี่ตกระหว่างวันนะคะอันนี้เนี่ยเป็นไซส์ sample ที่สาลี่ยังไม่ได้เปิดสาลี่จะเก็บไปแจกให้กับคนที่เขาอยากลองมาสคาร่าตัวนี้นะคะ They're Real มาถึงตัวนี้สาลี่ยังไม่ได้ลองเลยนะคะเป็น Roller Lash ค่ะจาก Benefit เหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสาลี่ ได้มานะคะตอนซื้อของจาก Sephora อันนี้ก็เป็นของแถมอันนึงเดี๋ยวสาลี่จะเอาอันนี้มาปัดเป็น first impression ก็คือตัวนี้จะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาแกะกันตอนที่จะทำวิดีโอเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ออกมาแล้วก็โด่งดังแต่ว่าแบรนด์ Benefit อ่ะเป็นแบรนด์ที่เขาส่ง PR ไปให้ Beauty Blogger ที่เมืองนอกค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นมันจะมีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมมาสคาร่าทั้ง2ตัวนี้ถึงโด่งดังแต่ว่าเดี๋ยวสาลี่ต้องขอลองเองก่อนว่ามันจะได้ผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะทีนี้มาถึงในส่วนของไฮไลท์ Benefit ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีไฮไลท์หลายตัวที่โด่งดังแล้วก็น่าสนใจสาลี่จะเริ่มจากตัวนี้ตัวโปรดเลยของสาลี่นั่นก็คือ What's Up นะคะเป็นลักษณะไฮไลท์แบบแท่งๆแบบนี้ เป็นเนื้อครีมนะคะ แล้วก็เวลาที่สวอชออกมาแล้วเนี่ย เขาจะได้ความ sheen กำลังดีสาลี่ว่ามันไม่เยอะจนเกินไปนะคะ แล้วมันก็เกลี่ยง่าย อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันเลยที่สาลี่เอาไปใช้บ่อยๆ ตอนที่ไปต่างจังหวัดนะคะ กว่าจะหมดนี่ก็คือคงจะนานมาก เพราะดูสิขนาดไซส์ sample ที่เขาให้มานี่ก็คือเยอะ แล้วเวลาใช้ก็ใช้แค่นิดเดียวนะคะ ถัดมาเป็น 2 ตัวที่ออกมาก่อนแล้วแหละ ออกมาก่อน What's Up อีก What's Up นี่ออกมาทีหลังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่โด่งดังมาเนิ่นนานนั่นก็คือตัว High Beam กับ Sunbeam นะคะ อันนี้คือตัว High Beam เนาะ High Beam จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างจะขาวแหละ แต่ว่าคนผิวขาวใช้เนี่ยจะออกชมพูมากกว่านะคะ แล้วก็เวลาเกลี่ยก็เป็นแบบนี้ เป็นเนื้อไฮไลท์แบบครีมที่ดีอีกอันนึงค่ะ ทีนี้มาถึง Sunbeam กันบ้าง Sunbeam จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมมันจะออกเป็นโทนทองทองนิดนึงนะคะ แล้วก็เหมาะกับสีผิวอย่างเราๆแบบเนี้ยนะคะ สาวผิวน้ำผึ้งก็จะเหมาะกับ Sunbeam ซะมากกว่า เวลาตบกระทบแสงก็จะเป็นแบบนี้ทั้ง 3 อันเมื่อเทียบกันแล้ว ตัว What's Up นี่จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ จะกาก shimmer จะน้อยกว่าทั้ง 2 ตัวนี้ แต่ว่าก็สวยทั้ง 3 อันนะคะ ถ้าเกิดว่าให้สาลี่เลือก 2 ตัวที่โปรดที่สุดก็จะเป็น 2 ตัวนี้ อีก 2 ตัวที่โด่งดังไม่แพ้ไฮไลท์ทั้ง 3 ตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือตัว tint ของ Benefit นั่นเองนะคะสาลี่มี Positint กับ Cha Cha Tint นะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะเป็น lip tint ที่สมัยก่อนคนชอบใช้มากเลย เพราะว่าใช้ได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากนะคะ อันนี้คือ Positint เขาจะออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ บางวันสาลี่ก็ใช้แต่ว่าจริงๆแล้วใช้น้อยมากเลยสำหรับตัวนี้ ตัวที่สาลี่หยิบใช้บ่อยๆ ตอนไปต่างจังหวัด เพราะว่ามันเข้ากันดีกับการแต่งหน้าสไตล์ทะเลทะเลนั่นก็คือตัว Cha Cha Tint เขาจะเป็นสีออกส้มๆแบบนี้ค่ะ เวลาเกลี่ยแล้วก็จะมีติ่งชมพูนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสีจะชัดเจนมากกว่าเวลาที่ใช้กับคนที่ผิวคล้ำๆนะ ส่วนเจ้าตัว Positint เนี่ยเวลาลงบนใบหน้าแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นสีนะคะ ตัว Cha Cha Tint จะเห็นสีชัดมากกว่า ตัวสุดท้ายจาก Benefit ค่ะ เป็นตัวลิปกลอสที่ชื่อว่า Hoola นะคะ เขาจะมีตัวปัดแก้มหรือว่า contour นี่แหละที่ชื่อว่า Hoola เหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างจะโด่งดัง แล้วก็เขาทำลายเพิ่มขึ้นมาเป็นลิปกลอสแบบนี้นะคะซาลี่จะบอกว่าลิปกลอสตัวนี้ธรรมดามากนะคะ มันให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างจะดี แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ คือเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็น เนื้อที่ค่อนข้างจะชุ่มชื้น แล้วก็มีกลิ่นหอม กลิ่นคล้ายๆกับมะพร้าว แล้วก็มีอะไรหวานๆปนอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาที่ทาลงไปบนริมฝีปากแล้วก็คล้ายๆกับลิปบาล์ม ความ shine จะไม่ค่อยเยอะ จะไม่มี shimmer อะไรให้เห็นชัดเจนมากมาย คือเนื้อมันธรรมดามากเหมือนลิปบาล์มทั่วๆไปเลย เวลาที่ลงบนริมฝีปากแล้วให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องของความเงาความ shine แล้วเนี่ยยังแพ้ลิปกลอสตัวอื่นๆอยู่ มาต่อกันที่ไฮไลท์จากทั้ง2แบรนด์นี้ค่ะ น่ารักกุ้งกิ้งมากเลยนะคะ อันแรกเป็นของ The Balm ค่ะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะโด่งดังมากเลย Mary Lou นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Laura Mercier นะคะ โด่งดังไม่แพ้กันนะคะ เป็น Bake Highlight นะคะสลี่จะเริ่มจากตัวนี้ก่อน Laura Mercier ตัวนี้นะคะ เป็น Bake Highlight เบอร์ 01 นะคะ ซึ่งคนผิวขาวเนี่ยจะชอบไฮไลท์อันนี้มากเลยสลี่เห็นหลายๆคนบอกว่ามันเป็นสุดยอดไฮไลท์สำหรับคนผิวขาว ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ เนื่องจากว่าเป็น Bake Highlight แบบนี้เนื้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้าง smooth มากๆเลยนะคะ เป็นลักษณะสีแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวสลี่สวอชให้ดู อันนี้คือเนื้อไฮไลท์ที่สวอชออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เวลาที่เกลี่ยแล้วเนี่ยเขาจะเป็นธรรมชาติมากๆเลย มันจะไม่ค่อยพุ่ง แต่ว่ามันจะเหมือนกับว่าผิวเราสุขภาพดีมีความ glow อยู่ในตัวเองสำหรับซาลี่เนี่ยซาลี่ว่าสีนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะขาวไปสักนิดนึงเวลาที่ใช้บนผิวซาลี่นะคะ มัน เหมาะสำหรับคนขาวจริงๆ คนผิวคล้ำเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไฮไลท์ตัวที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าสำหรับคนขาวมันจะกลืนไปกับผิวมากเลยนะคะ แล้วมันจะเป็นธรรมชาติมากกว่าคนผิวคล้ำใช้นะซาลี่แนะนำตัวนี้ของ Laura Mercier สำหรับคนผิวขาว มาถึงตัวนี้กันบ้างนะคะ The Balm เป็นที่โด่งดังมากเลย ถ้าพูดถึงไฮไลท์ที่พุ่งมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยจะติดโผเลย Mary Lou ตัวนี้นะคะ สีที่ swatch ออกมาจะเป็นสีแบบนี้ สีครีมทองค่ะนะ เวลาที่ swatch แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมความพุ่งมันมีมากเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เกลี่ยแล้ว ก็ยังพุ่งอยู่นะคะ นี่เวลาที่สลิใช้ไฮไลท์อันนี้จะต้องเบามือมากเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เยอะเกินไปมันก็จะเวอร์เลยแหละ เวลาที่เขาตบกระทบแสงเนี่ยจะสวยมากเลยค่ะ ไฮไลท์ตัวนี้สามารถใช้ได้กับสีผิวหลายๆสีผิวด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สลี่ใช้บางที เวลาที่สลี่อยากได้อะไรพุ่งๆก็จะหยิบ The Balm Mary Lou มาใช้นะคะ แล้วก็ไซส์ทดลองอันนี้มีหลายคนถามสลี่ว่าซื้อมาจากที่ไหนพี่สลี่เพราะว่าไซส์ทดลองขนาดนี้ ใช้เป็นปีก็ไม่หมด เพราะว่าแต่ละครั้งที่ใช้มันก็ใช้นิดเดียวจริงๆนะคะสลี่ซื้อมาจากร้านเครื่องสำอางร้านหนึ่งแถวที่ทำงานนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสลี่ลองหาดูในเว็บไซต์นะคะ เผื่อในเว็บไซต์ไหนยังมีขายอยู่ ถ้าเจอเดี๋ยวสลี่จะลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่สนใจไฮไลท์จาก The Balm ไซส์จิ๋วอันนี้ สลี่ลืมไปเลยว่าสลี่มีผลิตภัณฑ์ของ Laura Mercier อีก1ชิ้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นแป้งค่ะ เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะที่ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ชื่อรุ่นของเขาก็คือตัว Smooth Finish Foundation Powder ค่ะสลี่ได้ไซส์ทดลองอันนี้มาจากการซื้อของที่ Sephora อเมริกานะคะ มันเป็นโปรโมชั่นช่วงนั้นก็คือซื้อของในเว็บไซต์ของเขา เขาก็จะมีตัวพวกนี้เป็นของแถมให้นะคะสลี่ก็เลือกมาเป็นเบอร์ 15 นะคะ แล้วก็ตอนที่ได้มาเนี่ยมันสีแบบโหดีงามกับสีผิวของเรามากเลยนะคะ ตอนนั้นสลี่ผิวเข้มกว่านี้ พอได้ตัวนี้มาใช้มันก็เหมือนกับว่าจะพอดีกับสีผิว เนี่ย แล้วมันเนียนมากเลย เนื้อแป้งของเขามันค่อนข้างจะเนียนมากเลยสลี่ ชอบเนื้อแป้งของเขามาก และตั้งแต่ได้ไซส์ทดลองอันนี้มาก็อยากซื้อไซส์จริงนะคะ จนกระทั่งไปซื้อไซส์จริงมาทดลองใช้นะคะ เอากับหัวกับหาง ไซส์จริงก็เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ไซส์จริงที่สลี่เลือกมาเนี่ยเป็นเบอร์ 10 นะคะ เพราะว่าตอนนี้สีผิวขาวขึ้นนะคะ เบอร์ 10 มันจะเหมาะมากกว่า ที่เมืองไทยจะมีถึงเบอร์ 14 นะคะ สาวๆที่ผิวเข้มกว่าสลี่ก็สามารถไปเช็คได้ที่เคาน์เตอร์ของ Laura Mercier อันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ไม่คุมมันนะคะ แต่ว่าสลี่ก็ชอบใช้เพราะว่ามันบางเบาดี เวลาเอามาตบเซตทับ รองพื้นแบบ liquid ที่เราใช้เนี่ยมันจะทำให้รองพื้นติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นตัวที่ชื่นชอบมากเลย พอได้ไซส์เล็กมาก็ไปถอยไซส์ใหญ่มา มาถึงอายไลเนอร์จิ๋วๆ อันนี้กันบ้างค่ะ มาจาก Make Up Forever ค่ะสลี่ได้ทั้ง 3 ตัวนี้มาจาก Set Holiday Collection นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 สี เวลาที่ swatch ลงบนหลังมือของสลี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เบอร์แรกก็คือเบอร์ 23L ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Aqua Eye ค่ะ รุ่นนี้จะค่อนข้างโด่งดัง เพราะว่าเป็นรุ่นที่หลายๆคนบอกว่าอยู่ติดทนนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มาต้องรีบใช้นิดนึงนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าความติดทนของเขามันมากับความแห้ง ถ้าทิ้งไว้นานๆนะคะ เนื้ออายไลเนอร์มันจะแห้งได้ ฉะนั้นได้มาต้องรีบใช้นะคะ อันนี้เบอร์ 23L สลี่ชอบเอามาทาที่หัวตานะคะ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยเป็นสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 11L เบอร์นี้นะคะ ทีนี้ตัวถัดมาก็จะเป็นเบอร์ 20L ก็จะเป็นสีเขียวอันนี้นะคะ ใช้ดีติดทนนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าต้องรีบใช้นะคะ ทีนี้สลี่มีอายไลเนอร์จาก Drugstore 2 อันที่สลี่คิดว่ามันก็ติดทนพอๆกันกับเจ้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าราคาย่อมเยามากกว่านะคะ อันแรกก็มาจาก Cathy Doll ตัวนี้นะคะ นี่หาซื้อได้ตามร้าน Cathy Doll ทั่วไปสลี่ไม่มีสีที่มันเหมือนกันเป๊ะนะคะ swatch บนหลังมือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะคะ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงใครที่กำลังมองหาอายไลเนอร์สีม่วงๆแบบนี้อยู่นะคะ ก็ของ Cathy Doll ก็มีเป็นสี Purple นะคะ แล้วก็อีกเช่นกันรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Milky Way Gel Liner ตัวนี้เขาก็ค่อนข้างจะติดทนนะ แต่ว่าความแห้งของเขาก็มีนะคะ ฉะนั้น ซื้อมาก็รีบใช้ละกันนะ มันจะได้ไม่แบบแห้งแล้วก็หักง่ายนะคะ เวลาที่เนื้อมันแห้งปุ๊บมันจะเขียนยากแล้วก็หักง่ายนะคะ ทีนี้อีกอันนึงเป็นของ Clio ค่ะ เดี๋ยวสลี่สวอชให้ดูที่หลังมือนะ สวอชเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สีเขียวลักษณะแบบนี้นะคะ คือสีเขียวไม่เหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าในเรื่องของความติดทนเนี่ยก็ใช้ได้พอๆกันเลย ตัวนี้เป็นรุ่น Gel Presso Waterproof Pencil Gel Liner ของ Clio ค่ะ ราคาก็ถูกกว่าของ Makeup Forever แน่นอนนะคะ มาถึง Liquid Lipstick กันมั่งค่ะ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะโด่งดังสำหรับสาวๆไทยเลย หลายๆคนก็รู้จักกันแล้วนะคะสำหรับ Kat Von D ตัวนี้สลี่ได้ไซส์ sample มาก่อนที่เขาจะมาวางขายที่เมืองไทยนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อมาจากร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็สีที่สลี่ถืออยู่ตอนนี้ก็คือสีเบอร์ลินนะคะ เดี๋ยวสลี่สวอชให้ดูที่หลังมือ คือ Kat Von D เนี่ยออก Liquid Lipstick มาค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวแรกๆเลยที่ค่อนข้างจะโด่งดัง รุ่นนี้เนี่ยมีการพัฒนาปรับสูตรไปแล้วเรียบร้อยนะคะสลี่คิดว่าตัว sample ที่สลี่ได้มาเนี่ยเป็นสูตรเก่า เพราะหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสูตรเก่าเนี่ยแห้งจนเกินไปนะคะ สูตรใหม่ที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะดีกว่าตอนที่สลี่ได้ Liquid Lipstick อันนี้มาเนี่ยสลี่ลองใช้แล้วนะคะ มัน matte จริงมันสวยจริง แต่สลี่ก็ยังรู้สึกว่ามันแห้งจนเกินไป ก็เลยทำให้สลี่ทิ้งระยะไปนานเลยกว่าที่จะอยากลองสีใหม่ หรือว่าอยากลองไซส์จริงนะคะ แต่ว่าหลายๆคนพูดอีกว่ามันพัฒนาปรับสูตรแล้วอันใหม่เนี่ยมันไม่แห้งเหมือนเดิมแล้วนะคะสลี่ก็เลยไปซื้อสีนี้มาใช้นะคะ เป็นไซส์จริงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันระหว่างไซส์จิ๋วกับไซส์จริง จริงๆแล้วไซส์จิ๋วเนี่ยปริมาณของเขาก็คือ 3 ml แล้วก็ไซส์จริงเนี่ยเป็น 6.6 ml นะคะ ก็เรียกได้ว่าเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ทีเนี้ยตัวที่สลี่ลองอันแรกเนี่ยก็จะเป็นสีโลลิต้า พอได้ลองแล้วก็คือชอบมากเลย เดี๋ยวสลี่สวอชให้ดูอีกหนึ่งรอบ เป็นสีลักษณะแบบนี้เนาะโลลิต้าชอบมากเลยสลี่ก็ไปซื้อโลลิต้า2มานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ทางแบรนด์ให้มาก็จะเป็นสีแดงอันนี้ซึ่งสวยมากๆ เป็น 3 แท่งโปรดเลยแหละสำหรับ Liquid Lipstick ที่สลี่ค่อนข้างจะชอบใช้จาก Kat Von D นะคะโลลิต้าโลลิต้า2 แล้วก็สีแดงนี่คือสี Outlaw เป็นสีแดงที่สวยมาก แล้วก็สลี่ชอบใช้สีแดง เนื้อ matte แบบนี้เพราะว่าเวลาใช้แล้วมัน control ง่ายดี ที่สำคัญระหว่างวันมันไม่ไปติดฟัน เวลายิ้มเราก็ไม่ต้องกลัวว่าลิปสติกสีแดงของเรามันจะไปติดฟันน่าเกลียดหรือเปล่านะคะ ก็เป็นสีแบบนี้นะ โอเค มาต่อกันที่แบรนด์ Urban Decay นะคะ แบรนด์ Urban Decay สลี่มีอยู่ 2 ชิ้นที่เป็นไซส์จิ๋วๆแบบนี้นะคะ จะเริ่มจากอันแรกก่อนนะคะ ก็จะเป็นลิปสติกรุ่นนี้รุ่น Revolution Lipstick นะคะ หน้าตาแพ็กเกจแบบนี้เนี่ยไม่มีขายแล้วนะคะ เพราะว่า ตัวแพ็กเกจเนี่ยได้ทำออกมาใหม่แล้วนะคะสลี่มีไซส์จริงของรุ่นนี้ด้วยที่เป็นแพ็กเกจแบบเก่านะคะ Revolution Lipstick อันนี้สีที่สลี่ใช้แล้วก็ชอบมากเลยนั่นก็คือสี Rush ตัวนี้นะ เดี๋ยวสลี่เปิดให้ดูสลี่ได้มาก่อนไซส์จิ๋วอีกค่ะสำหรับไซส์จริงตัวนี้นะคะ เป็นสีลักษณะแบบนี้นะสวอชที่หลังมือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นนูดค่ะ แล้วก็มีสีม่วงลาเวนเดอร์เป็น undertone นะคะ แล้วก็สำหรับไซส์จิ๋วอันนี้นะคะสลี่ได้มาจากที่ Sephora Thailand นี่แหละ เขามีโปรโมชั่นว่าเอาลิปสติกแท่งเก่ายี่ห้ออะไรก็ได้ ไปแลกลิปสติกแท่งใหม่รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นไซส์จิ๋วตอนแรกหลาย ๆ คนคิดว่าไปแลกไซส์จริงหรือเปล่าไม่ใช่เป็นไซส์จิ๋วแบบนี้นะคะ สีนี้เนี่ยก็คือสี Jilted นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เป็นเนื้อครีมเหมือนกันค่ะ แล้วก็เนื้อครีมรุ่นนี้นะดีงามมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนแพ็กเกจไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีสี Rush เนี่ยยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เนื้อครีมรุ่นนี้ของ Urban Decay เนี่ยดีมากเลย มันเกาะติดริมฝีปากแบบ เนียน smooth กลืนไปกับริมฝีปากเลย ใครสนใจสลี่แนะนำลิปสติกเนื้อครีมจาก Urban Decay เป็นอีกหนึ่งอันเลยที่สลี่ว่าเป็น dupe ของ Tom Ford ได้อย่างสบายๆ อีกตัวหนึ่งจาก Urban Decay ก็จะเป็นลิปกลอสอันนี้นะคะ เป็นลิปกลอสถ้าสลี่จำไม่ผิดก็จะเป็นรุ่นเดียวกันรุ่น Revolution นะคะ เป็นลิปกลอสที่สลี่ชอบ ปกติสลี่ไม่ค่อยชอบทาลิปกลอสเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เป็นลิปกลอสที่ สีชัดเจนมากเลยนะคะ เขายังไม่ใช่ liquid lipstick นะ ยังเป็นลิปกลอสอยู่นะคะ ซึ่งเนื้อก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ แล้วก็เวลาทาสบายปากสีชัดเจนนะคะ ชอบมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะสลี่เป็นคนไม่ค่อยชอบทาลิปกลอสนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้สลี่แนะนำลิปกลอสดีๆสักแท่ง แล้วก็เป็นสิ่งที่สลี่อยากจะหยิบมาใช้นั่นก็คือลิปกลอสรุ่นนี้จาก Urban Decay นะคะ รุ่น Revolution รุ่นนี้ สีที่สลี่ถืออยู่อันนี้ถ้าสลี่เข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นสี Liar เพราะว่าสติกเกอร์มันหายไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสี Liar
วิดีโอที่ 1 จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็สาลี่จะขึ้นวิดีโอที่ 2 เลยเป็น back to back นะคะ ก็คือขึ้นต่อกันเลยนะคะ แล้วก็ในวิดีโอที่ 2 เนี่ย จะมีของ sample ตัวเล็กๆ จิ๋วๆ จากแบรนด์ Charlotte Tilbury Tom Ford Chanel Bite Fresh นะคะ Burberry แล้วก็ Clinique นะคะ ใครอยากดูก็เดี๋ยวรอติดตามดูได้ในเทปวิดีโอถัดไปของสาลี่นะคะ หวังว่าทั้ง 2 เทปวิดีโอเพื่อนๆจะได้ไอเดียได้ข้อมูลเอาไปรับมือกับเซต holiday ต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้นะคะ เดี๋ยวสาลี่จะทำวิดีโออีกหนึ่งอันเป็นวิดีโอพูดคุยนะคะ ว่าวิธีการรับมือกับเซต holiday ต่างๆเนี่ยควรจะทำยังไงบ้าง แล้วก็มีข้อมูลอะไรที่เราควรจะรู้บ้างเกี่ยวกับเซต holiday ที่ออกมาช่วงปลายปีนะคะ ทั้งในเรื่องของคุณภาพเรื่องราคาแล้วก็เรื่องปริมาณนะคะ ว่าเซตไหนอะไรน่าสนใจมาดูในมุมมองของสลี่กันนะใครอยากดูเทปวิดีโอนั้นก็ตั้มไลค์ให้สลี่ละกันสลี่จะได้มารีบทำให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็สำหรับเทปวิดีโอนี้เนี่ยสลี่ใช้กล้องกับเลนส์เซตใหม่ในการถ่ายสลี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมา perfect ไหมนะคะ คิดว่าคงจะไม่ perfect หรอกเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเองนะคะ แต่ว่าก็หวังว่าคงจะไม่แย่คุณภาพในเทปวิดีโอนี้คงจะไม่แย่นะคะสำหรับช่วง intro แต่ว่าช่วง เมื่อสักครู่นี้ช่วงที่สลี่ถ่ายผลิตภัณฑ์จิ๋วๆสลี่ใช้กล้องตัวเดิมแต่ว่าช่วง intro เนี่ยสลี่เปลี่ยนกล้องนิดนึงนะคะหวังว่าคงจะโอเคนะอันนี้เป็นครั้งแรกสำหรับการใช้กล้องเซตนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเทปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเทปวิดีโอหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย